ใบนี้พี่เขาจัดเป็นไฟวิ่งนะครับ หรือว่าไฟสเต็ปนั่นเองนะครับ ตามคำเรียกร้องที่พี่ๆเรียกขอมานะครับ ผมจัดให้แล้วนะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นสวิตช์แบบปุ่มกดเปลี่ยนโหมดนะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นบลูทูธผ่านกล่องนะครับ อันนั้นก็เพิ่มต่างหากนะครับ อันนั้นเพิ่มได้นะครับ วันนี้ตู้ไม่ต้องรีวิวแล้วมารีวิวไฟกันบ้างนะครับ จะบอกเผื่อพี่ๆนะครับ เผื่อพี่ๆถามว่าแล้วไฟอื่นๆนะใช้งานได้ปกติไหมอย่างเช่นไฟเลี้ยว ไฟถอย ไฟเบรกอะไรประมาณนี้ใช้ได้ปกติไหมเดี๋ยวผม test ให้ดู สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับส่งงานวันนี้ตื่นเต้นมากนะใบนี้เป็นตู้ทึบสูง1.80 เมตรนะครับใบนี้จัดเป็นหัวซิ่ง แล้วก็ท้ายซิ่งทรงเว้านะครับนี่ครับใส่รถ All New นะครับ ลูกค้ามาจากชุมพรนะครับพิเศษไปกว่านั้นนะครับ ลูกค้าจัดลูกเล่นแบบว่า อันนี้เป็นชุดใหญ่นะครับ มาดูกันว่าเป็นอะไร นี่นะครับ ผมนี่ครับ
Performance by DJ Opus Remix.
ใบนี้พี่เขาจัดเป็นไฟวิ่งนะครับ หรือว่าไฟสเต็ปนั่นเองนะครับ ตามคำเรียกร้องที่พี่ๆเรียกขอมานะครับ ผมจัดให้แล้วนะ เอาใจพี่ๆทั้งหลายนะครับ ถามอะไรมาผมจัดให้ได้หมดนะครับนี่ครับ นี่ อันนี้เป็นไฟซิ่งนะ เป็นไฟซิ่ง เป็นไฟเขาเรียกว่าเป็นไฟสเต็ปนะครับ ตามที่พี่ๆคอมเมนต์มานะครับนี่ครับ แล้วก็จัดเป็นไฟซิ่งทรงเว้าหล่อๆให้แบบนี้เลย ไฟสเต็ปปรับสเต็ปได้นะ เดี๋ยวผมปรับให้ดู ดูสวิตช์สวิตช์จะอยู่ข้างๆ นี่ครับ อันนี้จะเป็นสวิตช์แบบปุ่มกดเปลี่ยนโหมดนะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นบลูทูธผ่านกล่องนะครับ อันนั้นก็เพิ่มต่างหากนะครับ อันนั้นเพิ่มได้นะครับ แต่ว่าอันนี้แค่กล่องเดิมนี่ก็สเต็ปเยอะแล้วนะ นี่ ครับผมเปลี่ยนโหมดให้ดู วันนี้ตู้ไม่ต้องรีวิวแล้วมารีวิวไฟกันบ้างนะครับ ตามคำ request มา นี่ครับเปลี่ยนโหมดนะครับ เนี่ยดู อันนี้ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เจ๋งเปล่าเจ๋งเปล่า วันนี้เราจะยืนอยู่ตรงนี้แหละนะครับ เราจะรู้ไฟว่ามันมีโหมดไหนบ้าง ผมกดเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะ นี่ครับ นี่เป็นไฟค้างก็เป็นไฟสีเขียว อันนี้สีน้ำเงินนะครับ
Hands up everybody to the party tonight.
นี่เป็น ice blue
Performance by DJ Opus Remix.
นี่เป็นไฟ วิ่งนะครับ นี่เป็นไง อันนี้ก็คือเป็น auto นะ พอปรับสุดแล้วจะเป็น auto นะครับ ก็คือเขาจะเล่นโหมดเองเลยนะครับ ของเข้าแล้วนะครับ อันนี้นะครับ จัดเป็นคันแรกเลยนะครับ นี่ของเพิ่งมานะ ไฟสเต็ปนะครับ ผมก็เลยเสนอพี่เข้าไปนะครับนี่ครับ จะบอกเผื่อพี่ๆนะครับ เผื่อพี่ๆถามว่าแล้วไฟอื่นๆนะใช้งานได้ปกติไหมอย่างเช่นไฟเลี้ยว ไฟถอย ไฟเบรกอะไรประมาณนี้ใช้ได้ปกติไหมเดี๋ยวผม test ให้ดู นี่นะครับ เดี๋ยวผม เปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ ผมเริ่มจากเลี้ยวซ้ายเลย นี่ครับไฟเลี้ยวแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมอันนี้ยังเป็นไฟพื้นอยู่นะ มันจะเลี้ยวตาม รีเลย์เลยนะครับ อันนี้คันนี้ยังไม่ได้ใส่รีเลย์ไฟซิ่งนะครับ มาเลี้ยวขวากันบ้าง นี่ เป็นไง ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ครับดูไฟพาหมากครับ นี่ครับผมไฟพาหมากก็จะใช้งานได้ปกติเลยนะครับ มาดูไฟเบรกนะครับ นี่ เห็นไหม เวลาเราเหยียบเบรกไฟเบรกมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ ผมลองเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยดูนะนี่ขึ้นประมาณนี้เลย ครับ มาดูไฟถอยกันบ้างนะครับไฟถอยก็ ใช้งานได้ปกติเลย นี่ครับ แจ๋วเลยนะครับผม ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวรถรีวิวตู้แล้วก็รีวิวไฟไปด้วยนะครับ รู้สึกว่ารีวิวไฟนี่จะเยอะกว่านะครับรีวิวตู้นี่เราไม่ต้องมีอะไรให้รีวิวแล้วนะครับเพราะว่าตู้เราก็นี่นะครับอย่างที่ว่านะครับดีแน่นอนนะครับผมไม้อัดภายในแล้วก็จัดให้เต็มแบบนี้เลยนะครับไม่มีพลาดนะครับนี่ครับไทซิ่งทรงเว้านะครับที่ตามที่รีวิวในทุกๆคลิปนะครับนี่จัดให้เลยนะครับไฟนี้พิเศษหน่อยนี่จะเป็น ไฟสเต็ปนะครับพี่ๆท่านใดถามมานะจัดได้เลยนะนี่ครับเจ้าของรถนะครับขอบคุณคุณพี่ท่านนี้ครับขอบคุณมากครับมาจากไหนพี่ มาจากชุมพรเลยนะพี่มาเขามาจาก ทีแรกอ่ะเดิมเขามาจากเป็นตู้หัวซิ่งท้ายซิ่งธรรมดาพื้นๆนะแต่ว่าไฟสเต็ปไฟสเต็ปนี่เพิ่งมานะครับเพิ่งมาเมื่อวานนี่เองนะครับก็เลยเสนอพี่เข้าไปนะครับพี่เขาจัดให้ผมได้เรียบร้อยเลยนะครับรอเลยนะตามคำ request ของพี่ๆทุกท่านนะครับที่ถามเข้ามานะครับว่ามีไฟสเต็ปไหมมี delay ไหมนะผมไปหามาให้ควักเลยนะครับบอกเลยเอาใจพี่ๆทุกท่านนะครับผมนี่ครับ หามาแล้วนะครับผมก็จัดได้เลยนะครับผมขอบคุณคุณพี่ท่านนี้อีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับ งานเป็นไงพี่
ดีครับพี่สวย
สวยนะงานตึงดีนะครับผมขอบคุณมากครับพี่ โอเคครับผมขอบคุณมากครับเฮงเลยครับครับขอบคุณมากครับผมชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเทพๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับ สุดนะคันนี้สุดนะครับ สุดยกนิ้วให้เลยแน่ขอบคุณมากครับพี่ครับ ครับ ขอบคุณมากครับผมนี่จัดไปหล่อๆนะครับตึงๆนะครับนี่ สมที่อยากมานะ สุดนะครับผม